สาวทรานส์นะคะตัวแทนกัมพูชาค่ะก็มีการใช้หน้ากากยักษ์สีเขียวดั่งทศกัณฐ์ในรามายณะสื่อถึงรูปลักษณ์ภายนอกเป็นชายแต่หัวใจเป็นหญิง 100% นะคะหากผู้คนเข้าใจก็หวังให้หยุดผลักไส LGBTQ+ ไปเป็นคนอีกกลุ่มของสังคมค่ะนี่คือชุด The Queen of Giants เทวีราชินียักษ์ที่วันบีใช้ในการประกวดนะคะรอบชุดประจำชาติเวที Miss International Queen 2023 ค่ะเป็นรอบสีสันให้หลายประเทศได้ทำคะแนนนะคะผ่านคอสตูมค่ะ โดยสำหรับตัวแทนไทยค่ะกวางอริสราการกล้านะคะ Miss Tiffany 2022 ค่ะก็มากับชุดกวางทองเหมือนกับออกมาจากป่าหิมพานต์ในวรรณคดีนะคะส่วนสาวทรานส์บราซิลค่ะแต่งมาในธีมป่าอเมซอนเธอขอ save ผืนป่าที่กำลังตกอยู่อันตรายนะคะจากการลักลอบตัดไม้ค่ะ อีกหลายคนใช้ชุดสวยเล่าความภูมิใจและมรดกของประเทศค่ะเช่นชุดประจำชาตินะคะว่าเล่นใหญ่กันแล้วแต่ว่ายังมีคนที่เขาปล่อยหมัดเด็ดประเด็นทางสังคมในรอบความสามารถพิเศษต่อเนื่องเลยค่ะ อย่างตัวแทนจากโคลัมเบียค่ะสร้างซีนอารมณ์หนักหน่วงด้วยภาพระลึกถึงหญิงข้ามเพศที่ถูกสังหารในโคลัมเบียนะคะและชูสถิติการฆาตกรรมคนข้ามเพศที่สูงในทวีปยุโรปหากเธอเชื่อว่าต้องใช้ศิลปะและเสียงเพลงโปรโมทแคมเปญสร้างความเข้าใจและทำให้โชว์นี้นะคะเป็นไปเพื่อระลึกถึงทรานส์รุ่นแรกค่ะที่ไปเป็นดวงดาวบนสวรรค์ ตัวแทนจากเปรูสื่อสารในประเด็นเดียวกันนะคะด้วยการเปิดตัวในชุดคลุมที่มีข้อความว่า Stop Transphobia ยุติการเกลียดกลัวคนข้ามเพศค่ะนี่คือเสียงของสาวทรานส์จากประเทศแถบลาตินอเมริกาที่ปัญหาความรุนแรงเหล่านี้ยังไม่หมดไปค่ะ
É o país que mais mata pessoas trans no mundo.
ผู้เข้าประกวด Miss International Queen 2023 จากบราซิลนะคะซึ่งเป็นประธานหนึ่งในองค์กรเครือข่ายคนข้ามเพศบอกว่าในประเทศของเธอค่ะมีอัตราการสังหาร transgender สูงและบุคคลข้ามเพศก็หางานยากจึงต้องการรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมนะคะให้เคารพกันและกันด้วยความรักค่ะ
For yourself right now, stand up with the creation because I am a creation.
ส่วนวันบีจากกัมพูชาบอกว่าสถานการณ์ในกัมพูชาวันนี้นะคะเปิดกว้างยอมรับ LGBTQ มากขึ้นกว่าแต่ก่อนหากการมาประกวดครั้งนี้ของวันบีก็อยากใช้เสียงของตัวเองบอกทุกคนในโลกค่ะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนคุณมีชีวิตเดียวไม่ต่างกันอยากให้ออกมาส่งเสียงเพื่อตัวคุณเองและลุกขึ้นสู้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
เราส่งเสียงมานานแล้วเนาะเราอยากให้ทุกคนได้เข้าใจถึงความหลากหลายที่มีอยู่บนในโลกนี้ อยากให้ทุกคนได้มองเราว่าเราคือมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เหมือนคนอื่นทั่วไปเลย เปิดโอกาสให้กับพวกเรามอบสิทธิที่เราควรที่จะได้รับตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็น LGBT ความเรื่องสมรสเท่าเทียมคำนำหน้านางสาว หรือต่างๆ นานาที่เราควรมีสิทธิที่จะได้รับตั้งแต่แรก ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตระหนักได้ว่า มนุษย์เรามันมีหลากหลายรูปแบบโปรดจงทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
Transgender มันเป็นกลุ่มที่แบบ เราประเทศเราอะประเทศไทยเราเองเนี่ยยอมรับกันเนาะแต่ไม่ได้เป็นการยอมรับในที่กว้าง เป็นการยอมรับเฉพาะในระบบครัวเรือนเนาะแล้วก็จะมีคือเรียกง่ายว่าเกินกว่า 50%แล้วกัน ผู้ปกครองรับได้ แต่นอกนั้นก็คือรับกันไม่ได้ก็บ้านเราก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นแหละ แต่ณวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่พยายามจะออกเสียง แล้วก็พยายามจะทำให้เกิดสิ่งดีๆ แล้ววันนี้มันก็เห็นผลเนาะ มันพัฒนามาเรื่อยๆจนวันนี้มันเห็นผลว่าเฮ้ยต่างชาติเขาก็ให้ความสำคัญเราก็เห็นว่าบ้านเราเปิดแล้วอบอุ่นมาก
รอบความสามารถพิเศษหรือ Best Talent นะคะประกาศผลผู้ชนะเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือที่ 1 ประเทศไทยค่ะ ที่ 2 สหรัฐอเมริกาส่วนจีนได้ที่ 3 นะคะ โดยตัวแทนจากจีนมิคาบอกว่าโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok ของจีนหรือว่าโต่วอินเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ให้สังคมจีน รู้จักตัวตนของกลุ่มเพศหลากหลาย จนเกิดการยอมรับกว้างขวางกว่าในอดีตค่ะส่วนชุดประจำชาตินะคะรอประกาศผลวัน final เลยค่ะ คือวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนนี้ที่โรงละครทิฟฟานี่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ